สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตตะ วิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยเป็น หุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index นะครับหุ้น หนังสือชื่อดังนะครับ Printing ชื่อดังนะครับ หุ้น AMARIN หรือว่าหุ้น AMARIN Printing and Publishing จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยหุ้น AMARIN นะครับก็เป็นผู้ประกอบกิจการ สาม ธุรกิจในกลุ่มของสื่อสิ่งพิมพ์ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง สายงานโรงพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะครับ สอง ก็คือสายงานมีเดียนะครับ สาม ก็คือ สายงานหนังสือเล่มนะครับผมโดยแบรนด์ในเครือของ AMARIN ก็มีมากมายนะครับได้แก่ตัว AMARIN สามสี่ เอช ดี นะครับหนังสือบ้านและสวนหนังสือ Room My Home National Geographic ฉบับภาษาไทยหนังสือแพรวหนังสือสุดสัปดาห์ชีวจิต Baby Kid นะครับแพรวเวดดิ้งนะครับ Secret Good Life นะครับกูซีน หรือว่าร้านหนังสือนายอินนั่นเองนะครับในกลุ่มของ AMARIN บุ๊กนะครับก็มีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปศึกษาต่อกันได้นะครับ โดยตัวงบการเงินนะครับงบการเงินก็ถือว่าเติบโตนะครับรายได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับตัวกำไรเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ถือว่าเติบโตเยี่ยมยอดนะครับหนี้สินนะครับเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะถือว่าเติบโตนะครับโดยตัว พี อี นะครับอยู่ที่ สิบสาม เท่านะครับก็น่ารักน่ารุ้นนะครับผม ก็ลงทุนกัน สิบสาม ปีคืนทุนถ้ายังเติบโตได้ประมาณนี้นะครับ พี บี Book Value ก็ตึกๆนิดๆอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่านะครับก็แปลผลกันได้ว่า ราคานี้ก็ซื้อเข้าไปก็ลงทุนได้แพงกว่าเจ้าของมา หนึ่งจุดสาม เท่านะครับ ดีเรโชโดดเด่นมากนะครับหนี้สินลงทุนต่ำมากนะครับผม ดีเรโชน้อยกว่าหนึ่งนะครับได้ ศูนย์จุดสองเก้า เท่านะครับบ่งชี้ว่า สภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ผันผวนเช่นนี้น่าจะสบายบรื๋อสำหรับบริษัทที่หนี้น้อยอย่าง AMARIN นะครับยิวปันผลมีมาให้น่าสนใจดี สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับสำหรับแบรนด์ AMARIN นะครับโดดเด่นด้วยงบการเงินสวยงามนะครับ หนี้สินลงทุนต่ำนะครับ valuation ตึงๆ แต่ยังมีปันผลมาให้เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปศึกษาทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับก่อนลงทุน แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่อยากไปเป็นสาย value investor ศึกษาเชิงพื้นฐานกันให้เยอะก็ไปเป็นสายเทรดเข้าออกตามกราฟกันเลยครับ ดูกราฟ time frame month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำเงินลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นนี้บ่งชี้เป็นสัญญาณ sell ขาลงใน time frame month ภาพใหญ่นะครับ เพื่อจะได้เล่น time frame month ก็ต้องไม่มีของนะครับ ต้องขายมาตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วนะครับ มือว่างไว้ก่อนนะครับ ตัว time frame week พบว่ามีการกลับตัวครับเป็นขาขึ้นนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวชันขึ้นไปจากเหนือน้ำได้สองติ่งแล้วนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นสัญญาณ buy ได้สอง week แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดเล่น time frame week จ้องไว้ก็ต้องซื้อตั้งแต่ week ที่แล้วปิดแท่งไปแล้วนะครับ ผมซื้อแล้วก็ถือไว้ก่อนนะครับ ถ้าเข้าตอนนี้ก็เสียวหน่อยนะครับ ผมไปดูตัว time frame day กันเลยครับ Time Frame Day มีการตัดขึ้นของ MACD line จากใต้น้ำนะครับ ตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปนะครับ มี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำยาวๆเลยนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นสัญญาณ buy กันยาวๆเลยครับสำหรับ Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ แต่ถ้ามาเข้าตอนนี้ก็เสียวหน่อยนะครับ ผมต้องเข้าตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day นะครับ ก็ลองไปใช้ดูปรับใช้กันดูนะครับ ไอเดียนี้นะครับผมโดยเราจะเน้นเรื่องของวินัย mindset money management การเข้าออกตาม indicator เพื่อรักษาเงินต้นนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
ถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ